A C S Assumption Sriracha A C S Assumption Sriracha กีฬาของเรา Assumption Sriracha ลงเล่นทุกคราก็มีความมั่นใจ ไม่เคยกลัวมาจากไหนไม่ว่าใคร กำลังใจของพวกเราพร้อมเพรียงหนักหรือเบาเราก็ให้อภัย มีน้ำใจความเป็นนักกีฬา เล่นในเกมและเคารพกติกา
กลุ่มวงโยธวาทิตของประเทศที่อยู่ในระดับแนวหน้าอย่างจริงจัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถ้วยพระราชทานวงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษา รางวัลเหรียญทองวงโยธวาทิตประเทศเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันวงโยธวาทิตอำนวยการโดยมาสเตอร์ศิริวัฒน์บัวคำศรี มาสเตอร์ยงยุทธนองเจริญ
ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ถือเป็นสีประจำนะครับของการแข่งขันของโรงเรียน Assumption Sriracha ครับ ประธานสภานักเรียน ธราเทพ โตพานิช ณดล สัจพุทธ ถือป้ายโรงเรียน ชุตินันท์ สุขกมล กทากร สนั่นไม้น้อย ถือป้ายแพรโรงเรียน ปิยวัฒน์ กุลวัฒนโย ปันทิตา นิวรณ์ ตราสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันมหกรรมกีฬาสี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกแบบโดยพลกิจปราบภัย ความหมายของตราสัญลักษณ์
ขบวนพาเหรดสีชมพู กัปตันสี ธนพลสุขุมธรรมรัตน์ รองกัปตันสี ธนกรกุลวัฒนโยธิน ครูที่ปรึกษา มาศึกษาสี มาสเตอร์ธนวัฒน์อินนั่งแท่น ผู้ถือป้าย โอเว่น วิลเลียม เมลดรัม และณัชชาชนวาสิน คทากร ชนันชิตา อังคลา ธนกฤษรัตนโรจนธรรม และจูลี่ฟันเร ความหมาย พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความรู้ความสำเร็จ สีชมพูจึงนำความเชื่อนี้มาเป็นแรงจูงใจแก่นักกีฬา โดยขบวนประกอบด้วย หนึ่ง ขบวนพาเหรด มีการนำสมุดหนังสือมาสื่อถึงการศึกษา ความรู้ ความฉลาดหลักแหลม สอง คณะผู้นำเชียร์ และขบวนแฟนซี มีการแต่งตัวชาวอินเดีย สาม ลอดาโตซี มีการนำขยะและ สี่ Equality การรณรงค์เกี่ยวกับเสรีภาพและความเท่าเทียมของมนุษยชน ห้า We are stronger, harder and never give up นางงามจักรวาล สื่อถึงความเข้มแข็งในพลังของความสู้และการไม่ยอมแพ้ หก แปดสิบ ปีอัสสัมศรีที่เรารัก จากปีที่ เจ็ดสิบเก้า มุ่งสู่ปีที่ แปดสิบ เชิดชูทั้งความรู้และกีฬาไม่แพ้ใคร ป้ายคัทเอาท์ องค์พระพิฆเนศจะช่วยขจัดอุปสรรคทั้งปวง อีกทั้งยังช่วยให้ประสบความสำเร็จ สุขสมหวังดังปรารถนา นำชัยชนะมาครอบครองได้อย่างแน่นอน
ขบวนพาเหรดสีน้ำเงิน กัปตันสี แมนทิวัฒน์แดงปีเชา รองกัปตันสี เอริก้าเพียส ที่ปรึกษาสี มาสเตอร์วัชรวุฒิยางตลาด รองที่ปรึกษาสี มิสนริศลากุลลา ผู้ถือป้าย คทากร ปนวัฒน์นกน้อย ทองประกอบ บูรพิภพคุณพราม ความหมายของขบวนพาเหรด พาเหรดของสีน้ำเงินมาในธีมไวกิ้ง ยึดครองโดยชาวไวกิ้ง ซึ่งสื่อถึงความกล้าหาญและสามัคคี ส่วนวอลคิรีเป็นเทพธิดาที่รับใช้จอมเทพโอดิน วอลคิรีได้รับการกล่าวถึงในสัญลักษณ์ของความสวยงาม ความหมายของป้ายคัทเอาท์ We will stronger, harder and never give up ความแข็งแกร่ง แบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือความแข็งแกร่งทางร่างกาย และความแข็งแกร่งทางจิตใจ เราได้นำเสนอความแข็งแกร่งทั้งสองด้าน โดยการใช้นักรบและงานศิลปะมารวมอยู่ในรูปเดียวกัน เมื่อพูดถึงความแข็งแกร่งแล้ว ก็จะนึกถึงนักรบ นักรบมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก มีเอกลักษณ์และมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือตำนาน เพลทนี้ได้แสดง นักรบวอลคิรีและไวกิ้งถือเป็นตำนานและชนเผ่าที่เคยมีอยู่จริง แต่ภาพของศิลปินเอกอย่างวินเซนต์แวนเซนต์แวนโกะยังมีชีวิตอยู่ ผลงานของส่วนใหญ่ของเขาได้รับความนิยม แต่เขาก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของ แต่เขาก็ยังถือเป็นเอกลักษณ์ของเขาต่อไป เราจึงนับถือว่าเขาเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ รูปภาพที่มีเทพวอลคีรีชี้นิ้วไปหานักรบไวกิ้งและมีแสงออกจากปลายนิ้วนั้น เปรียบเสมือนการชี้ทางปลดปล่อยนักรบที่โง่เขลาออกจากบ่วงของสงคราม โดยในปีนี้ครับสีน้ำเงินได้มาพร้อมกับธีมของนักรบนะครับและกวีเอกนะครับวินเซนต์แวนโกะศิลปะนะครับและความงดงามของนักรบที่มีความแข็งแกร่งเปรียบเสมือนการแข่งขันกีฬาสีในทุกๆปีที่นอกจากความสมัครสมานสามัคคีแล้วยังประกอบไปด้วยความรักความชื่นชมยินดี
และในช่วงนี้ครับที่บริเวณสแตนของสีน้ำเงินนะครับ ก็เปิดไฟแสงสว่างนะครับต้อนรับขบวนพาเหรดของสีน้ำเงินครับ
กับพลทวิสกุล รองกัปตันสี อดิรุธเห็นใจชน ที่ปรึกษาสี มาสเตอร์สรายคทากร ชนทิชา นาสมนึก ความหมายของขบวนพาเหรด ร่างทรง หมายถึงผู้สื่อสารกับดวงวิญญาณ ผู้เป็นที่พึ่งทางใจ เราชาวสีม่วงจึงสร้างสรรค์วัฒนธรรมการเชียร์กีฬาขึ้นมาใหม่ จะนำความเชื่อเรื่องการทรงเจ้ามาสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่านักกีฬา ขบวนพาเหรดประกอบด้วย หนึ่ง ผู้นำเชียร์มาในชุดร่างทรงย่าบาหยัน หากเปรียบกีฬาเป็นการออกรบ ร่างทรงก็เป็นหนังผู้นำทางจิตวิญญาณ สอง ขบวนแฟนซี Diamond Unity หมายถึงเหล่านักกีฬาชาว Assumption Sriracha ผู้เป็นดั่งเพชรบุรพาที่ได้รับการเจียระไนจนกลายเป็นเพชรยอดมงกุฎดังคำกล่าวที่ว่า เลาดาโตจี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้เขียนจดหมายถึงเราทุกคนเพื่อเร่งเร้าให้เราดูแลโลกบ้านที่ประกอบให้เราทุกคน ป้ายคัดเอาท์บาหยันหมายถึงผู้ดูแล เทพบาหยันคือวิญญาณบรรพบุรุษที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพนับถือ เราชาวสีม่วงจึงนำความเชื่อเรื่องร่างทรงเจ้าเข้าผีมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการสร้างขวัญและกำลังใจในการเชียร์กีฬาสีครั้งนี้ ชาวสีม่วงชิงชัยไม่พ่ายแพ้ พลังแผ่แกร่งกล้าย่าบาหยัน ขออำนาจร่างทรงคงกระพันจะ ฝ่าฟันต่อสู้จนรู้ชัย
ขบวนพาเหรดสีแดง กัปตันสี สุกัญญาภัทรจิรัตนกุล รองกัปตันสี ลลิตวดีรัตนชัยศรี ที่ปรึกษาสี มาสเตอร์ราชานัทอนุสน รองที่ปรึกษาสี มิสสสินพัฒน์แก้วเกตวัฒถา อภิมงคลวันทาสุข จิราพรอุดอาจมา คณะนันท์ทรัพย์จำนง ขบวนพาเหรดสีแดง Night of the Red Magic Party เวทมนต์เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ผู้ที่จะสามารถใช้เวทมนต์ได้ตามตำราจะต้องมีความพยายาม ฝึกฝน ศรัทธา และรักษาสมดุลธรรมชาติ สีแดงได้ใช้คอนเซปต์นี้สื่อถึงความมานะพยายามที่จะฝึกฝนตนเอง เอาชนะในกีฬาประเภทต่างๆ ทั้งนี้สีแดงได้ครอบครอง สาม เหรียญทอง ห้า เหรียญเงินในการแข่งขันกีฬาที่ผ่านมา และแน่นอนว่ารางวัลอย่างอื่นที่สีแดงจะใช้ความพยายามนำมาให้ได้เช่นเดียวกัน ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน We are stronger, harder and never give up. จะบวงสรวง แปดสิบ ปี มิตรภาพบนพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ในปีหน้า ขอถ่ายทอดออกมาในภาพของศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่หลากหลายของป้ายคัทเอาท์ Working hard is important, but there is something that matters even more: believe in yourself. ความขยันเป็นสิ่งสำคัญ แต่มีบางอย่างที่สำคัญมากกว่า นั่นคือการเชื่อมั่นในตัวเอง คือคำกล่าวของแฮร์รี่พอตเตอร์ในตัวละครนิยายเวทมนต์ สิ่งที่สีแดงนำมาเป็นคอนเซปต์ในการทำป้ายคัทเอาท์และเป็นแนวทางในการบริหารสีปีนี้ สีแดงเชื่อว่าถ้าเด็กในสีแดงเชื่อมั่นว่าตนเองทำได้ เราก็จะทำได้ ถึงแม้บางครั้งอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ทำ ถ้าลงมือถ้าลงมือทำโอกาสสำเร็จอาจจะ ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าไม่ลงมือทำโอกาสสำเร็จจะเป็นศูนย์ทันที
ขบวนพาเหรดสีเขียว กัปตันสี ภูมิพุทธ ภาภิรมย์ค่ะ รองที่ปรึกษาสี มาสเตอร์กฤษณะ ศรัทธาผล ผู้ถือป้าย อัสลาม ฉายาริศ และพิชยธิดา บุญชัยโย คทากร เพชรดา เจตินัย อชิรยา ฐานะ ณัฐริกา ชินสมัย ทันชนก สุรวัฒนาวัน นาตาลีคำสุข ความหมายของขบวนพาเหรด หากมิได้สิบหน้าว่าทศกัณฐ์ไม่ต้องหันรอบตัวทั่วทิศา เป็นคนนั้นคนนี้มีฤทธ แปลงกายาย้อมองค์ได้คงดี มรกตทศกัณฐ์จะดำดินเหินฟ้าให้น่าดู ตะโกนกู่สิบทัพฆ่ายักษ์สี เหวยเหวยข้ายิ่งใหญ่ในธานี ตลอดรอดฉิมพลีพิมานแมน สีเขียวได้เลือกใช้ทศกัณฐ์เจ้าแห่งกรุงลงกา พาเหรดของเรามีความพร้อมเพรียงเยี่ยงกองทัพของยักษ์สา ดุดัน แข็งแกร่งฮึกเหิมไม่ย่อท้อ คณะสีเขียวขอส่งกำลังแรงใจให้กับนักกีฬาทุกคน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ขอให้ทุกคนมีน้ำใจนักกีฬา รักและสามัคคีดั่งเลือดแดงขาวของเรา
ขบวนพาเหรดสีเหลือง กัปตันสีปภาวิน พรหมเมตตา รองกัปตันสี นรินทร์อุดมบัว ที่ปรึกษาสี มาสเตอร์ตริน โกมลธนกฤษ รองที่ปรึกษาสี มาสเตอร์นพดล จิรนันท์กิ่งทอง คทากร จิราวันสุขันธา ณัฐธิดาชูนอ วิชภาส นิมิตชัยกิจคุณ ความหมายของขบวนพาเหรดซึ่งมีความสอดคล้องกับป้ายคัทเอาท์คือ อียิปต์โบราณหรืออายคุปต์เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ตลอดพัฒนาการของอารยธรรมกว่า สี่พัน ปี ชาวอียิปต์โบราณไม่ได้เป็นเพียงแต่เกษตรกรหรือช่างก่อสร้าง แต่ยังเป็นนักคิด นักปรัชญา ผู้ได้มาซึ่งความรู้ในศาสตร์ต่างๆมากมาย เปรียบเสมือนสมาชิกสีเหลืองที่ต่างคนต่างที่มาและมีความรู้ความสามารถในศาสตร์ที่ต่างกัน รวมตัวกันเพื่อพัฒนาและสืบสานเจตนารมณ์ในการต่อสู้ชิงชัยที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ต่อยอดและผสมผสานเพื่อแสดงออกซึ่งความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และในปีนี้ ชาวสีเหลืองร่วมรณรงค์ในเรื่องของการดูแลโลกบ้านที่เราอยู่อาศัยร่วมกัน ดังที่ปรากฏในพระสมณสาร เป็นการแสดงออกเพื่อระลึกถึงบุญคุณของเหล่าบรรพชน ที่ส่งต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชีพจนถึงปัจจุบัน ดังแนวคิดที่ว่า สีเหลืองรวมใจ สืบสานอารยธรรมสี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อทุกชีวี มีโลกเราวันนี้ และโลกในอนาคตตลอดไป
ขบวนพาเหรดสีขาว กัปตันสี ณัชพล พิกุลผล รองกัปตันสี คีตการ กีดารองที่ปรึกษาสี มิสคณิษฐา บุญมาวงศา ผู้ถือป้ายสี ธนเดช อัครโชติอาชา สุรางพิมล พฤษพงศ์ประภานิช คทากร ชวพล เจริญวาริชกุล วรพันธ์ ตีประเคน ชนันทร องคาริยพงศ์ ปราณปริยาจันเล็ก ตำนานแห่งปราชญ์ ผู้เปี่ยมปัญญา ตำนานแห่งกีฬาของมวลมนุษยชาติ ตำนานแห่งศิลปศาสตร์สรรพวิทยา ตำนานแห่งชาติประชาธิปไตย ตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ของอารยธรรม ตำนานแห่งสถาปัตยกรรมอันสูงส่ง ตำนานแห่งจารีตประเพณีที่ดำรง ตำนานแห่งความยืนยงของทวยเทพเทพี สีขาวเป็นสีที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ที่เรารอคอยมาอย่างยาวนาน โดยมีเทพีอาธีนา เป็นหนึ่งใน สิบสอง เทพแห่งโอลิมปัสในยุคกรีกโรมัน ได้รับสมญานามว่าเทพีแห่งปัญญา เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงชัยชนะครั้งนี้ เทพีอาธีนา ได้ตั้งชื่อนครว่าเอเธน ชาวกรุงเอเธนและได้รับชัยชนะ แม้ผู้อื่นใดคิดจะมาราวี ก็ต้องยอมพ่ายแพ้และสยบไป
ขบวนพาเหรดสีฟ้า กัปตันสี ศิวกร จุราจตุรศิลวัฒน์ รองกัปตันสี อภิวัตได้แก่ บ้านเนนคามิเลียน บ้านเนนมหาไถ่ และบ้านเนนยุวไล ถึงแม้ในปีนี้สีฟ้าจะมีนักเรียนไปกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วย แต่สีฟ้านั้นก็ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นเณรอยู่ โดยรูปแบบของป้ายคัทเอาท์ในปีนี้คือ The Last Supper อาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซู ดัดแปลงจากอัครสาวกให้มีความสอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ ต่อมาในส่วนของขบวนพาเหรด ธีมของสีฟ้าในปีนี้ได้บ่งบอกสัญลักษณ์ของตารางหมากรุก เพื่อสื่อถึงความหมายของการวางแผน การเตรียมความพร้อม เพื่อรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น การแก้ไขสถานสถานการณ์เฉพาะหน้า และตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา สอดคล้องกับลายเสื้อกีฬาสี ถึงอย่างไร สีฟ้าของเรามีคติประจำใจว่าความสามัคคีคือพลัง อันนำไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีสิ่งไหนถูกสร้างขึ้นโดยคนคนเดียว แต่จะไปถึงเป้าหมายได้ก็ต่อเมื่อพวกเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอกชัย ค้าประเสริฐ ธีรณัฐ เกื้อกูล เดชณรงค์ คงสวัสดิ์ วรายุวงศ์กพิน พรปวิทย์โพดอน ศิรวิทย์แสงสว่าง สัฐกิจอยู่ประเสริฐทวี กันสุริยพงศ์ ธนพัฒน์จารุวัฒนานนท์ วหาร ณัฐสิทธิ์ชุ่มชื่น โทวุฒิฮาเซกาวะ ภูวิทย์จิระประสงค์ ผู้ฝึกซ้อม วิษณพงศ์บุญมาก
เป็นประธานพิธีเปิด มหกรรมการแข่งขันกีฬาสีประจำปี ACS Annual Sport Day สองพันยี่สิบสาม We are stronger, harder and never give up ในปีการศึกษาและมัธยมศึกษา สังกัดอยู่ในสีต่างๆจำนวน แปด สี คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีชมพู ฟ้า มาเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์ สี่ ประการ คือ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์ และกำหนดประเภทการแข่งขันกีฬา ห้า ประเภท ได้แก่ ฟุตบอล ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ สนาม และประเภทลาน การแข่งขันประเภทลาน ได้แก่ ทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร และกระโดดไกล หก รุ่นชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เจ็ด
ศรีราชาทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ โรคชีบัตร การแข่งขันกีฬาสีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียน Assumption Sriracha ในครั้งนี้ มีนักกีฬาของโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปทำหน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ ไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย เข้าร่วมการของคนทั่ววงการแล้วว่าการกีฬาสามารถกีฬาทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีวุฒิภาวะได้รับตามมาคือ จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงและสง่างาม ได้
หนึ่ง ผู้อัญเชิญไฟปฐมฤกษ์ ชนกนันท์ บุรณะเจริญกิจ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ครับและณขณะนี้นะครับดรปรัชญาวิชาก็ได้มอบไฟปฐมฤกษ์นะครับเพื่อใช้ในการ ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่หนึ่ง วีรชัดคำธรรมเลขประจำตัวสามเก้าเจ็ดสอง
เยาวชนชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันยี่สิบสอง
หนึ่งประเภทชายรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี ปฏิพจน์กล้าคิดกล้าทำเพื่อความสำเร็จ
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่สี่ เจกากรเลขประจำตัว สามสองหกสี่เจ็ด ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งผลงานด้านกีฬารางวัลชนะเลิศรุ่นเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปี แชมป์ หมายเลข แห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เกียรติประวัติด้านกีฬา เหรียญทองแดงขว้างจักรชาย
อัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านานยัง
นักกีฬาในสนาม กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า
เคยมีใครรบเกียรติอัสสัมชัญเราต้อง
ข้าพเจ้า
คอยประคับประคอง
คือนักกีฬาสมัครเล่น ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
คอยพยุง ชื่อถือเกียรติศักดิ์อัสสัมชัญ ไว้ทุกวันเวลา พวกเรามาเถิดมารวมจิตพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ เพื่อช่วยอวยพร ให้อัสสัมชัญนั้นชื่อคงถาวรฟุ้งเฟื่องขจรถึงชั่วนิรันดร์ ฮ่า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  อัสสัมชัญ โอ้ให้ลั่นเพื่ออวยใจให้เอซีนามที่เรารักและทูล อัสสัมชัญ
วิ่งหนึ่งร้อยเมตร
จงมาพร้อมใจกัน
เหรียญทอง
เธอมาชูเธอ
เหรียญเงิน
เอซีไว้ชั่วดินฟ้า
เหรียญเงิน เหรียญทองแดง
อัสสัมชัญ
เหรียญทอง
โอ้ให้ลั่นเพื่ออวยใจให้เอซี
สีชมพู เหรียญเงินสีเขียว เหรียญทองแดงสีเหลือง
นามที่เรารักและทูลเธออัสสัมชัญ จงมาพร้อมใจกัน
วิ่งหนึ่งร้อยเมตร สิบหกหญิง
เธอมาชูเธอ เอซีไว้ชั่วดินฟ้า ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านานยังมีพยานปรากฏรับรองไม่เคยมีใครลบเกียรติอัสสัมชัญเราต้องช่วยกัน คอยประคับประคองเพื่อมิให้ลายขาวและแดงเราเศร้าและมองคงผ่องใสสะอาดตาคอยพยุงชื่อถือเกียรติศักดิ์อัสสัมชัญ ไว้ทุกวันเวลา พวกเรามาเถอะมารวมจิตพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ เพื่อช่วยอวยพรให้อัสสัมชัญนั้นชื่อคงถาวรฟุ้งเฟื่องขจรถึงชั่วนิรันดร์ฮ่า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 